สวัสดีครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ พอใช้ไปนานๆเนี่ยบางทีก็ปุ่มก็อาจจะแตกหักหรือว่าหลุดออกได้นะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ตอนนี้หลุดหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขโดยการ ไปซื้อปุ่มมานะครับ ปุ่ม ในแอป ช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็ซื้อมานะครับ เสร็จแล้วก็ เอามาใส่เลยนะครับ ทั้งชุดเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็น ปุ่มเปิดปิดเสียงเลยนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ นี่เราก็ ลองใส่กันดูนะครับ ดันแล้วก็ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ กดลงไปเลยครับ ใช้งานได้แล้วครับ ตอนนี้ นะครับเนี่ย เป็นแก้ไขง่ายมากๆเลยนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับปุ่มอันนี้ผมซื้อมา เป็นร้านของไทยนะครับ ราคาประมาณ50กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นร้านของจีนนี่ก็ ราคาประมาณ30 บาทนะครับ แต่นี่เพิ่นว่าใช้งานไม่สะดวกนะครับ รอไม่ได้ผมก็เลยซื้อของไทยมานะครับนี่สามารถซ่อมเองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าปุ่มหายนะครับ หรือว่าแตกหักนะครับ ลองทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ